สวัสดีค่ะ เรื่องของวันนี้ เราจะพาทุกคนไปที่ บ้านสวนสองพีค่ะ สวนทุเรียนจังหวัดบึงกาฬสวนทุเรียนน้องใหม่ ตอนนี้สวนทุเรียนของทางเรากำลังติดดอกแล้วค่ะ น้องกำลังจะบานนะคะ รออีกไม่เกินสองสัปดาห์ค่ะ ถึงจะบาน ตอนนี้ดอกก็เริ่มโตมากแล้วนะคะ เริ่มโตเต็มที่เรื่อยๆแล้ว ฝากทุกคนช่วยติดตามช่วยเป็นกำลังใจให้ทุเรียนน้องใหม่ของเราด้วยนะคะ บ้านสวนสองพีสวนทุเรียนจังหวัดบึงกาฬขอบคุณค่ะ